ที่เลือกพี่ปูใช่ไหมอาจจะเป็นด้วยที่หนูไปดูหลาย ๆ บ้านแล้วก็เซลล์หลาย ๆ คนอย่างเงี้ยค่ะ สภาพบ้านมันค่อนข้างโทรมอ่ะพี่แล้วราคาก็ใกล้เคียงกันกับของพี่ปูด้วย บ้านเขา renovate แล้วแล้วก็ยังสวยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรีบตัดสินใจจองเลย <laughs> ชื่อนุกนะคะ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะคะ หมู่บ้านเสริมสุขนครกับเซลล์พี่ปุ๊ค่ะ ก็คือบ้านเดิมอะค่ะอยู่กับพ่อกับแม่เนาะแล้วก็อยู่กันครอบครัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะที่ตัดสินใจซื้อบ้านก็คืออยากจะแยกออกมาแบบสร้างครอบครัวเป็นของเราเองอะไรอย่างเงี้ย เราโพสต์หาก่อนเซลล์อะไรเงี้ยก็เข้ามาเราก็ไปดูหลาย ๆ ที่ แต่ว่าเรื่องราคาบ้านก็สูงแล้วแบบสภาพมันโทรมอะพี่มันไม่เหมาะกับราคาอะไรเงี้ยเราก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่มาเจอบ้านหลังเนี้ยโอเคก็คือเขา renovate ไว้หมดแล้ว แล้วก็เป็นบ้านที่แบบสวยอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็เลยตัดสินใจจองไว้เลย เพราะว่าไปดูมาหลาย ๆ ที่แล้วอ่ะมันไม่โอเค ที่เลือกพี่ปูใช่ไหมอาจจะเป็นด้วยที่หนูไปดูหลาย ๆ บ้านแล้วก็เซลล์หลาย ๆ คนอย่างเงี้ยค่ะ สภาพบ้านมันค่อนข้างโทรมอ่ะพี่แล้วราคาก็ใกล้เคียงกันกับของพี่ปูด้วย ก็เลยเลือกไปดูของพี่ปูบ้านเขา renovate แล้วแล้วก็ยังสวยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรีบตัดสินใจจองเลย <laughs> ที่ชอบตรงไหนใช่ไหมครับในบ้านเลยอะพี่ทั้งครัวด้านบนห้องคือเขาทำไว้ดีหมดแล้วอะค่ะ แล้วก็เล่นระดับไฟอะไรอย่างนั้นนะใช่เลย <laughs> มันโอเค อาจจะแบบเพิ่มเติมประตู มันเป็นประตูเปิดปิดเนาะหนูก็ต้องไปทำเป็นแบบประตูเลื่อนหรืออะไรเงี้ยอาจจะไปแก้ไขนิดหน่อยแต่ในบ้านน่าจะไม่มีอะไรแก้ไข โทรบอกโทรตามตลอด <laughs> เรื่องรายละเอียดว่าต้องเอกสารอะไรส่งตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ครบก็จะโทรตามคอยตามเอกสารนั้นๆอะให้เรา ในรวมๆแล้วคือดูแลดีอะพี่เพราะว่าเราไม่ได้เคยซื้อบ้านใช่ไหมแล้วเอกสารมันค่อนข้างเยอะเราไม่รู้ พี่เขาก็จะอำนวยความสะดวกก็คือส่งอะไรเงี้ยมาให้ดูว่าเตรียมแบบนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ กังวลนะพี่เพราะว่าเป็นบ้านที่สวยด้วยแหละ ถ้าเราไม่รีบจองอะไม่รู้ว่ามีคนตัดหน้าเราหรือเปล่าถ้าเขากู้ผ่านก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สินเชื่อด้วยเพราะหนูเพิ่งเปลี่ยนงานมาแค่6 เดือนเอง กลัวจะแบบไม่ผ่านพี่ปุ๊ก็จะช่วยนิดหน่อยว่าต้องเพิ่มอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยพี่ที่ชอบเลยก็คือเซลล์พี่ปุ๊ค่ะ ดูแลดีแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็คอยตามเอกสารต่างๆ แนะนำดีค่ะพี่คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารเรื่องบ้านเรื่องอะไรต่างๆ พี่เขาจะคอยแนะนำตลอดเลยค่ะ
ใครมองหาบ้านอยู่ก็แนะนำนะครับเซลล์พี่ปุ๊ Bangkok Asset ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ